วันนี้สิงโตมาเป็นกลอนนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นกลอนที่เป็นกลอนบทหนึ่งที่ที่สิงโตจำได้ แล้วก็ อยากจะวันนี้อยากจะมาอ่านให้แม่ฟังแทนแทนคำพูดแล้วก็ความรู้สึกนะครับ ก็ ดวงใจแม่ รักลูกเท่าชีวิต คอยประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ คำสั่งสอนล้วนออกมาจากใจ เพื่อมอบให้ลูกทุกคนส่องนำทาง หยดหนึ่งน้ำนมแม่ลูกซาบซึ้ง ลูกคำนึงถึงความหลังยังสุขสม แม่รักลูกคอยเลี้ยงดูอย่างชื่นชม เป็นดั่งพรหมสร้างลูกให้เกิดมา กลอนบทนี้จากใจมอบให้แม่ แทนซึ่งคำรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ ลูกสัญญาจะทำดีตลอดไป เป็นดั่งใจแม่เมตตาค่าน้ำนม แม้ลูกนั้นจะสำเร็จเสร็จงานตามประสงค์ แม่ก็ยังคอยเป็นห่วงเที่ยวถาเที่ยวไถ่ถาม กลัวแต่ลูกเหน็ดเหนื่อยในทุกยาม เฝ้าติดตามห่วงใยลูกตลอดเวลา แม่ครับ ผมรักแม่ที่สุดในโลกนะครับ
ซึ้งมากเลยค่ะ เล่นเอาหมอแป้งตกขอบเวทีไปเลย
วันนี้ก็
นะคะก็น่ารักมากๆเลย แล้วก็กลอนที่น้องสิงโต อ่าอ่านเมื่อสักครู่นี้เห็นบอกว่าคิดเองด้วยนะคะแต่งเองด้วยนะคะและที่สำคัญคือน้องแป้งเนี่ยเวลาเราไปงานเนี่ยเราจะรู้สึกว่าอุ้ยเป็นการเตรียมกันแต่นี่ไม่ใช่เลย คือพูดได้แบบว่า เอ่อออกมาจากใจจริงๆ แล้วก็มั่นใจจริงๆเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ น้องๆทั้งสองรวมทั้งคุณแม่ด้วยนะคะ เอาล่ะคะช่างภาพถ่ายไม่ทันนะคะ ต้องมอบใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะถือว่าขอบคุณน้องๆทั้งสองนะคะ น้องสิงโตเดอะสตาร์แล้วก็น้องแป้งออนจิรา แล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะ น่าชื่นใจแทนคุณแม่จังเลย ค่ะ สิงโตคะพอดีมีแบบ เอ่อสื่อมวลชนขอสิงโตกราบแม่ใหม่อีกครั้งหนึ่งน้องแป้งด้วยนะคะ ขอขอทีละคนนะคะ